ดีแอด หน้าทีมงานสายของเนาะเมื่อนี้จะมาลงป่า
มันจะได้ยินบ่เสียงอ่ะบ่ไปใกล้ๆ
หนองใหญ่ใหญ่ที่สุดในของประเทศเรา หนองตัวนี้ มาพร้อมด้วยทีมงาน นี่ทีมงานสายของครับ น้องมานี่ทีมงานสายของนะ
อันนี้ก็นั่นทางลงทางลง
มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งน้ำกันเด้อ
บ้านเขาเอง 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 เฮ็ดเลยได้เฮ็ดเลย
ทางลง
ทางลงกันดานหน่อยหนึง อันนี้มันแพ้ส่วนตัวของปลาแอด
อันนี้นานพักเนาะให้นานพักเนาะเบิ่งเบิ่งนานพักที่ปลูกพักบัวพักเทียมพัก
นาน
ไว้กิน
นานพักปลาแอดสิปลูก อันนี้แม่นอันนั้น แพ้ของปลาแอดเพิ่นสร้างไว้ อยู่หนองลาว เพิ่นเบิกทาง บ่ได้ลงมาดน
เดี๋ยวคอยลงคอยลงคอยลง
เอาน้องมาเนี่ย
เออคอยลง
ขี่ที่เอาเหือไปว่าคือสีนั้น
ย่างเอาย่างเอาย่างไปย่างไป
อืม
ย่างไปย่างไป
ไอ้บุตรลงก่อนเดี๋ยวไอ้ลงก่อนไอ้ลงก่อน
โอ้ขี้เหนียน
ลงมานี่
โอ้คือเหม็นแท้โอ้ตาย เนี่ย ครูบาเพิ่นกำลังลงมาลิ้น ครูบาพันครูบาพันแล้วครูบาป่อง อันนี้ไอ้จั่วเพิ่นลงมาลิ้นเพิ่นก็สิมาเฮ็ดนานพักเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นก็สิทางเฮ็ดนานพัก สมเชย สนับสนุนอย่างบอกเด้อ ไปย่างย่างย่างโอเลี้ยงยังฟ้ามาได้โอเลี้ยงตกได้
กันก่อนกันนี้ก่อน
สิบห้า
โอ้นอนเต็ม
อย่าตก โอ้ยจะนี่
โทรศัพท์กูหาก็เอามาใหม่หามึง
เดี๋ยวนี้จะเข้าไปอันนี้ไปก่อน
เอาเอาน้องลงมามานี่เลย
เด้มาฮอดแล้วน้อง
ตาดิ
น้อง <laughs> ยกเอายกเอา ตามมาด้วยมันนี่กับโอเล่ โอเล่ทีมงานสายของ คนของใจมารีน่า บ้านทำมวง เบาดุมใส่บ้านทำมวงเพลงต่อไปเด้อ
ตัดออกเลยตัดออกเลย
เพลงต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดเบาดุมใส่หักสาวทำมวง
มาลงไปสร้างมัน
กะวิวบ่มีหยังหลายเนาะวิวน้ำของเนาะก็สวยสดงดงาม ตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติอันนี้ก็ฟังไทยกองนาง แนมไปกระดอนจันทร์พาเรียด สูงไป
นี่วัดเนี่ย
ฮะ
วัดเนี่ย
วัด มงคลโดเรมอน
ตอนจันพาเลต งามงาม อันนั้นกับแพ
ในกิโลอ่ะ
ของคนข้างบ้านแด ลายอันลายแนว อันนี้ก็ เหือพวกเขา ไว้หากิน น้ำปลาเถือก อันก็จัก กะโหลก อันนั้นยกกระซังเลยได้ไหม
ลูกกระชัง
เอามาโยนนี่มาโยนนี่
ใช่ไหม ไปหาคนก่อน
โอเล่ไปแก้เซลโอเล่
ลำบากเลยนะ
โบยันโบยันปลาดุกตีโอเล่
บอ
เอามันนี้ไปเอามันนี้ไปลุยเลยน้ำดานี่ลุยเลย
ปลาดุกตัวไป
เอาสิสู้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 
มันนี่
มันนี่
เออไว้ไว้
ใส่ไปไหน
มันนี่มึงไปลุยว่ะ
วางไว้วางวางก่อนวางก่อน
งานนี้เหรอ
อันนี้ไปจับลูกให้อันอันนี้มายกเลย
อันนี้มันครูบาไอ้จั่วเขาเจ้ามาเฮ็ด นานพาดนานพัก
มาเขายกก็ได้นะเอาไม้สวด
เฮ็ดคือกันนี่แหละ
อ๋อมันหนัก
เฮ้ยเจ้าไหน
มายก
เขายกอ่ะ
ยกกันก่อนยกกันก่อน นี่แล้วให้นอนให้หลานจับแล้วมันยก
โอ้มึงเป็นบ้าว่ะ
ถ่ายบ่เป็นถ่ายตกน้ำเลย
เอา
โอ้กูขี้กิ๊กกุกแม่
นี่เหรอ โอ้เสื้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ อันนั้นสลิงสลิงสลิง
บอบอเสื้อพี่ครับ
อ๋อ
เออ เออมานี่ไทยรถมานี่ไทยแบบนั่นเลย ธรรมดาเลย
เออมัน ได้เห็นแล้วตัวป้านะ จับไปดีมานี่จับไปดีจับสองมือ
เอ้า
ชิบหายละ
จับสองมือ
จับดีๆยายตกได้มันนี่
อยู่ในไหนเนี่ยในไหนเนี่ย เอาในไหนเนี่ย
มึงก็ทายมึงก็ พอก่อนพอก่อน
หยุดก่อน
โอ้ยยังสิเหลือไว้ให้กินบ่เนาะป่านี่เนาะ ยกเบิ่งกับบ่ดิ้นบ่ดองบ่แดงอีหยัง
ร้อยพอเออ
โอ้
ไม่ตรงเบียร์
อันนี้กำลังสิยกกระซังขึ้น ยกเบิ่งมันสิมีป่าอหย่างแด
มาเอาไม้มาสอดเลยมันแป้น
วิวงามหลายวิวงามหลายบ้านเฮาธรรมชาติบ้านเฮาคุณ
บ่มีไม้มีไม้มีแต่เชือกมัด มีแต่เชือกมัดตัวนี้นะ
เอามัดมัดไว้งมมัดไว้
โดดเอาแมวเล่โดดเอาแมวเล่
มันไหลมาแล้วดิ
โดดเอาแม่
มันไหลมาแล้ว
วู้อ่อนแอขนาดเราเล่เนาะ เอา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 ตายเพิ่นก็ยืนลุ้นมานี่เอา
เดี๋ยวมันไหลมาแล้ว
โอ้ยตาย เก็บเส้นเลยเนาะ
เจ้าเอาไปเจ้า
เดี๋ยว เจ้านายจีโดนให้เบอร์
อืม อ๋อโดดโซน เอฟ ซี ได้ไหม
เอฟซี
เอามา เอามาให้มางานมาให้
กายใส่กายใส่
ไปนี้ก่อน เอาให้รู้แล้ว
แค่นี้มา เอออ๋อมันดี นี่รถปนไหนตายมีแต่คนนี้ป่ามันก็หลาย
เขาลักเอานะปลาดุกเนี่ย
มันออกมันออก
หมอเขาลักเอา
ตาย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 
มันได้มีว่ากอะไรมันนั่นเต็ม
อุ้ยปลาดุกก็บ่เห็นมันอันแอด
เออ
เด้ตัวนึงหันเด้
ตัวเดียว
ผมตายมีแต่ตัวเดียว
หันแหละ
อืม
เอ้ามีหมักหลายๆตู้เลยดิ
ตาย
เอามาลักเอานี่นะ
มันนั่นว่ากอะไรนะ
เขาลักเอานี่นะ
ตายมีป่าซ้ำนี้บ้างไหม
กามีปลาหลายใด
คุณอาปลาดุกมันจะตัวใหญ่เอา
อืม
บ่เห็น
กามีปลาหลาย
ป่า
เด้มีปลาหมักหลายๆเลย
ป้ากินหญ้าป้ากินหญ้า
เฮ้ย
เสียวไปมากินนี่
เอาสู้
โอ้ เอ้ย
ป้าป้าจะป้าป้ากัน
ปลาปากโอ้มันขึ้นมามันตื่น ลงมาแมวเละ
โอ้ปานนั้นจะไปปล่อยที่หลุมวะ
เฮ็ดเลยเอาเละทำงานใส่ของ เฮ็ดคือสมมันนั่นนั่นให้ดู ดูลงปีลังกาลงไปอย่างวะ
ขึ้นได้บ่นะ
โอ้ยห้ามเอ้ยใช้พลัง
เดี๋ยวย้ายความสูงนะ
ตายบูมีแหงฮอตแหงแขนวันนี้เอาคาได้เมียมาเอาเสร็จ
มาขึ้นพี่นาเนี่ยมาขึ้นพี่นา มาเยี่ยมเล็กขึ้นพี่นา
ขึ้นพี่ขึ้นพี่
คาได้เมียมาบูมีฮอตแหงแขนมานี่
ขึ้นพี่
เอา เห็นเนี่ยเนาะเอามานี่เสร็จ
ขึ้นมาได้แล้ว
มาขึ้นพี่นา
มาขึ้นพี่บัดนี้มามาขึ้นพี่แล้วบัดนี้ เอา
เหนื่อยแฮะ
คาได้เมียแล้วบูมีแหงแขน
อ๋อด่างดำขาดอีก
ใช่ค่ะ
แมนแมน เอาไว้นั้นบ่
ป้าเพิ่นจะตัวสองตัวด้วย
ตันปูคุณยาคู อาจารย์อาจารย์ปู เอาบ่ เอาจักเอาไว้ลาไปก้อยบ่
เอาไปไหนไปไหนไปไหนไปละ
เอาไปไหนเพิ่นตัวหนึ่ง
ก็ต้อง
นี่แหละ
ก็ต้องให้ได้นะแอดจับบ่ได้นะ
คนของแซมเนาะ
โอ้ปล่อยมันตัวน้อยๆปล่อยมันซะ มันเป็นอิสระ
มันมันมุนมาแล้วนี่ได้ได้เฮ็ดใหม่ไปแล้วนี่
เอาขึ้นไปไว้เอาขึ้นไปคือจะปล่อยหลุมไป ไปไหนนี่ ปล่อยหลุม
มันบ่เสียบนะแอด เอาไว้ปล่อยหลุมกูซะ
ตัวไหนไอลี่
อืม
ไอลี่ตัวไหนไอลี่
เอาตัวใหญ่เพิ่นแล้วตัวหนึงปานไหนน่ะ
เอาพ่วงนะ
อย่าพูด
เอาเอาเอาตัวปานไหนปานไหน
เอาไปไหนนะเออ
ตัวนี้มา
เออปานไหนอันนั้นเอออันนี้อันนี้ละ
เออตัวนี้ละใส่ข้องใส่ข้อง
เอาตัวใหญ่ไปซอกตัวใหญ่เพิ่นซอกตัวใหญ่เพิ่นตัวหนึง
ตัวใหญ่อะไรนะ
เอามัน
ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
ใหญ่สุดแล้วนะ อืม
อีกตัวหนึงดูสัน
เอาตัวเอาตัวเนื้อตัวเอาปลาปลาใช่ไหมปลา
อีกตัวหนึง
เด้
ปลาใช่ไหมเอาปลา
เอาปลาปากเอาไว้นี่เอาไว้นี่เอาทอกไว้นี่เอาทอกไว้นี่
เอาใส่นี่ไว้
เออ
เอาไปไหนให้พ่อหน่อย
เอาปลาแค่ลงน้ำเร็วเลย
เอาให้พ่อฮะ
ปลาแค่ลงน้ำเลย
เอามาสิตาย
นี่ปลาแค่จับปลาแค่สู้ได้ไหมโอ้ยานของปลาแค่ สัวไง ปลาแค่เอาเลยยาน นี่ฮอดปลานิน อ๋ออ๋อเอาเลยยานฮอดป่ามาเนี่ยเอาเซ็ต
เอาเหยียบเหยียบตัว เหยียบใส่มันแล้วมันออก
ยานฮอดป่า
มาแม่นั่นนั่น ว่า
ดีเอาดี เอา ปะไหน
มาเลยครูบามาเอาเลย
เอาตัวนึงตัวนึงตัวนึง
โอ้ปลาปลาป่าตายแล้วที่บ้าน
เออ ไว้เพิ่นเฮ็ดแกงมื้ออื่น
เออแล้วป้าป้าตัวนี้ก็ได้เออเพิ่นเลย
<laughs>
ตัวนี้ป่ะ
เออ
โอ้ยเอามือจับเอาแม่เอาเลย
เออ
ตาย
มามา
อ้าว
ปานนั้นปานนั้นทีมงานสายของเขาผสมสื่อ
ย่านพ้นป่า
ตัวใหญ่เหรอ
เอาจับไปห้องในพุ่น
โอ้ยนี่มันบริโอมันอยู่ที่หลาย
มันห้องในพุ่น
เออ
เอาปลานิ้นป่ะ
ฮะ
เอาปลานิ้นไปก้อยป่ะ
โอ้ย
ห่วย
โอ้มีฮอตบวง
ปะ ปะนินกินมาแต่น้อยจนฮอตใหญ่
มีฮอตบวง
โอเล่
รู้ได้เนี่ยนะ
เอา เอาปลาในมานั่นให้ตุ๊กแป๊กนะ เอานั่นเซคุแม่ครูบาเอาเซคุ เอาเซคุไว้ครูบา เอาเซคุแล้วกันเอานะเอาเอาข้องไม้ค่อยได้
ปลานี่ได้เปล่าวะ ปลานี่เปล่าวะ
ไปประสูตรวะ ประสูตรวะ
ปลาสูด
ประสูตร
ปลาน่ะนั่นปลากินหญ้า
เบาวะ
สูตรประสูตรประสูตรปล่อยปล่อยเอา
โอเล่ปลาขึ้นมานแท้
อ่าแล้วคนหมานเก่า
สมสมกับทีมงานใส่ของเนาะ
อันนี้ปล่อยเด้อ
ไหลมองก็บ่ได้หลาย
คนหมานเก่า
ต้องตักเลยเพิ่นว่านะ
ตกใจ
คนของต้องเพิ่นว่านะ นี่เจอปลาปลา
โอ้
มาปิ้งมา
กินหญ้า
โอ้ปลาดุก
ปิ้ง
โอ้
ปลาดุก
โอ้
อ๋อเฮียเฮีย
เฮ้ย
โอ้ยตักซะไม่เนาะ
ปลาดุก ไว้
ก็บ่มีอย่างหลาย
งาน
เอาสิประมาณนี้แหละ
เอาอีกตัวนึงอีกตัวนึงนะพอไหม
อันนั้น
อีกตัวนึงนะพอไหม
เอาตัวไหน
ตัวไหนก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้
เอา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 
วันนี้ปล่อยวันนี้ปล่อยเลย
อาสิประมาณนี้แหละเนาะอันนั้น อันนั้นก็
ตัวใหญ่เหรอ
ต่อไปเขาก็มีเป็นเมนูอาหารแล้วเขาจะเฮ็ดหยังกินก็มื้อแลงนี่
ปิ้ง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 ท้าประแดก
ปิ้ง โอเค
อันนี้
บ่ปิ้งที่อื่นมันสิแซ่บติ
เฮ็ดอย่างเฮ็ดก้อยก้อยมันอย่าง
ปิ้งปิ้งอันนั้นเฮ็ด ปิ้งแล้วก็ส้มผักว่ะ
เออปิ้งเห็ดสมพักปิ้งสมพัก
โอเค
โอ้คือคักเนาะ
ปิ้งสมพัก
เอาเนี้ย
อืม
ปลาแอด
เอา
ปล่อยไว้ไม่ที่ตายไหม
แอดจำไหม
เออเอากระจับก่อน
น่ากระจับเตะบอลบอลทำอาหาร
ครูบาครูบาครับอาจารย์ทั้งขี่เหือลิ้นนะยังวะ สุดยอดนะ เบื้องบรรยากาศยามแดงนะสุดยอด
นี่ได้นะ
แบบ หาใส่บุมีอีกละ นี่โอเล่โอเล่สีโดดน้ำเนาะ
หนึ่ง
โอเล่สายของ สีโดดน้ำของไอ้เบื้องคนมา
นับเลยนับเลย
หนึ่งสองสามเฮ็ด ป้า เพิ่นมา มีเทือหนึ่งต้องมีเทือสองเพิ่นมาน่ะ มีเทือหนึ่งต้องมีเทือสองที่คันว่าทีมงานใส่ของเฮ็ดน่ะ เกี่ยมแล้วเพิ่นมา
เยี่ยมละ
เกี่ยมละ
เยี่ยมละ
เอาเลยวะ
นับนับ
หนึ่งสองสาม ว้า กับจบแล้วเนาะก็มีแต่ว่านั่น ตัดที่มีแต่ บ่บ่บ่
เอา
ก็มีแต่ว่านั่น ได้ปลาครบแล้วก็สิไปเฮ็ดกินแล้วป่ะนี่ มันนี่มาเสียให้กินมาท่าน อืมเบื้องหน้านะข้าเจ้าเอ้ยขาเกาะสายไฟไปผู้ดีได้กระป๋องไหลน้ำมา
ไป
ก็เลยเอาเก็บไปขายพร้อม
จับอีจับอี
สร้างรายรับอีก ทางช่องหนึ่ง ช่วงโควิด ช่วงเขาเขามากอยากแพง อันนี้ป่าเขา เฮ็ดกินมื้อแรงมีตามเมนูมื้อแรงเลย
ไป
พบกัน เฮ็ดอาหารแล้ว
พบกันในคลิปต่อไป
เจ๊เตี่ยวยืนท่า มันนี่คอย
มานี่เห็ดตกน้ำซูไหมมานี่
เอา ตกน้ำมันจะไปเลยตี
ดัง
<laughs> วันนี้นะตกน้ำมันจะไปเลย <laughs> ไปเลยไหม
เดี๋ยว
ห้าอย่าง
มันคือเงี้ยหมดเลย
ยามันมันต้องเปลี่ยนมันอันนั้นอยู่จักจักมันเงียง
ไปไปไปขึ้นมาเฮ็ดกินไปบัดนี้ เมื่อตอนหางานเฮ็ดกินเด้อ
เด้อขอปิดคลิปเด้อ เจอกันในคลิปต่อไป ต่อไปแม่นนั่น ถ้าฟังที่ตามเพลงต่อไปเด้อวันนี้
แล้วเป็นโควิด
บอก
แล้วอันเป็นไข้ได้ทีนึงแล้ววันนี้ไปตรวจแล้วเป็นโควิดวันนี้
โตโอ้ย
แล้วเราเป็นเบาหวาน
เนี่ยไม่แล้วเนี่ย
เออ
ย่านแต่นั่นรถบงามโอเล่น่ะ ล้างแต่รถ เก็บเส้น อันนี้สกอย ของวันนี้ ปิดคลิปแล้วนะขออนุญาตปิดคลิปเลย จะไปเฮ็ดยูเฮ็ดกินละ